แอปพลิเคชันดีๆของ iPhone นะครับที่หลายคนไม่รู้นะครับผมหรือว่าไม่เคยใช้กันนะครับผมนั่นก็คือโปรแกรมแว่นขยายนะครับ ผมเจอโดยบังเอิญนะครับพอดีว่า หลังๆนี้อายุเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมครับจะซื้อยาซื้ออะไรมาทานเนี่ยก็ไปยืนอ่านฉลากก็มองไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะครับผม พอดีผมก็เจอตัวนี้อันนี้ถ้าเราดูจากในมุมมองของสายตาคนปกติอันนี้คือกล้องธรรมดานะครับ เราก็จะเห็นแค่นี้ครับไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรครับเนี่ยผมดูไม่ค่อยจะออกนะครับ ต้องเปิดโทรศัพท์ซูมดูใกล้ๆถึงจะเห็นนะครับแต่ว่ามันมีฟังก์ชันแว่นขยายอยู่นะครับผมสามารถดูได้เลยนะครับว่าเขียนว่าอะไร ซูมได้ละเอียดเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครส่องพระอยู่หรือว่าเล่นพระอยู่นะครับไม่ได้พกแว่นขยายไปก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ในการช่วยดูได้นะครับผมในการส่องพระสามารถก็ทำได้เหมือนกันนะครับวิธีการใช้งานทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเข้าฟังก์ชันกันนะครับอยู่หน้าจอปกติก็ปัดลงมาทีนึงนะครับผมแล้วก็สามารถ search ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าแว่นเฉยๆก็ได้นะครับผม แล้วก็จะเห็นแถบด้านบนเลยนะครับว่าแว่นขยายตรงนี้นะครับเวลาใช้งานก็แค่ จิ้มเข้าไปแค่นี้เลยครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม ปิดฟังก์ชันทั้งหมดก่อนนะครับ ซูมให้ดูนะครับ อันนี้คือระดับปกติใช่ไหมครับนี่คือระดับสายตาของเราปกตินะครับเรากดที่แถบนี้ตรงบวกลบนะครับสามารถเลื่อนได้เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ สามารถอ่านได้ละเอียดเลยนะครับคราวนี้ผมก็ จะไปซื้อยาผมก็แค่ใช้โปรแกรมนี้ใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับในการส่องได้เลยนะครับผมหรือแม้แต่ถ้าเกิดใคร เล่นพระอยู่นะครับ ลืมพกแว่นขยายไปนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ดีผมไม่ได้เล่นพระนะครับแต่ว่าผมมีเหรียญเก่าๆอยู่แต่ผมเอามาส่องให้ดูครับ เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ เหรียญบาทแล้วกัน นี่เหรียญบาทครับด้วยสายตาเราก็ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ แสงในห้องผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ผมเอาเหรียญใหม่ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่า โอเคครับนี่ครับก็สามารถกดซูมได้เลยนะครับดูรายละเอียดเหรียญได้นะครับ นี่ครับ ผมถ่ายกลางคืนนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สามารถดูรายละเอียดได้เลยนะครับตัวนี้ มันชัดกว่าตัวกล้องนะครับ กล้องปกติที่เราถ่ายซูมก็ มันไม่ได้ละเอียดขนาดนี้นะครับ อันนี้ฟังก์ชันแว่นขยายนะครับ สามารถเวลาที่เรา ใช้งานอยู่สามารถเปิดไฟได้นะครับเนี่ย เปิดไฟเปิดแฟลชได้นะครับ หรือว่าถ้ามันมืดไปนะครับ อย่างเช่นผมอาจจะอยู่ตรงนี้อาจจะมืดไปใช่ไหมครับ กดแสงสว่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ปรับแสงได้นะครับ ปรับได้เลยนะครับผม มันก็จะชัดขึ้นนะครับ โอเคครับ ปิดก่อน นะครับ สามารถปรับความต่างระดับสีได้นะครับ ก็คือเหมือนกล้องเลยครับ แต่ว่า ความละเอียดความ ชัดการให้แสงสีมันดีกว่าเยอะมากเลยนะครับ เวลาที่เราจะดู หรือส่องอะไรต่างๆนะครับผม โอเคครับ ในฟังก์ชันเขาก็ประมาณนี้นะครับ และขณะที่เราดูอยู่เนี่ยก็สามารถบันทึกรูปได้ด้วยนะครับ ก็กดปุ่มกลางไปได้เลยนะครับ มันก็จะบันทึกภาพให้นะครับผม เดี๋ยวมันไม่ตรงเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมถ่ายใหม่ก่อน กดบันทึกไปได้เลยนะครับ ข้อภาพมันต้องเอียงนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ แต่มันสามารถตั้ง shortcut ได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมไปตั้ง shortcut ให้ดูก่อนนะครับ การตั้งค่าเอามาให้อยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับผมส่วนควบคุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรงที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มาหัวข้อศูนย์ควบคุมนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะเลื่อนลงมาที่เราจะต้องใช้งานนะครับ ไอ้สีแดงที่เขียนว่าลบเนี่ย คือมันมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือมีอยู่แล้วที่หน้าจออยู่แล้วนะครับ เราสามารถกดลบออกก็ได้นะครับผมไม่ใช้งานนะครับ แต่ไอ้ที่บวกเขียวเนี่ยเราสามารถเอาเข้าไปเพิ่มได้นะครับ อันนี้เราก็คือจะเอาแว่นขยายเข้าไปใช้งานนะครับ เราก็กดบวกได้เลยครับ ก็เท่านี้เองครับเดี๋ยวกดปิดออกไปครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูครับ มีไหมแล้วครับ เห็นมีแล้วครับ ก็สามารถกดแล้วก็จะพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลัง หาแอปดีๆใช้ฟังก์ชันดีๆใช้งานใน iPhone นะครับ ผมเองก็เพิ่งรู้นะครับ ไปนั่ง ซื้อยาแต่ละทีนี่มองไม่เห็นเลยครับว่ามันเขียนว่าอะไรครับ ต้องเอาโทรศัพท์ซูมถ่ายรูปแล้วก็ซูมรูปเอาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ฟังก์ชันนี้สามารถกดได้ทันทีเลยนะครับ กดแล้วก็ดูละเอียดได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตครับผม ขอบคุณมากครับ